One, two, three, four.
ทำเหี้ยอะไร
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย
ระหว่างรอนะครับ คนไม่ครบ
คล้อยไป
เปลี่ยนไปซื้อโซ่อยู่ฮะ
ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดเบา
เสียเวลา เสียเวลาจริงๆ
ก็เหงาตาม
เพื่อนอีกสองคนยังไม่ตื่นนะครับดูหมาไว้ก่อน
ไอสายฝนละอองพรางพรม
ไอ้ นัดกับไอ้โบ๊ทนะครับ ไปบ้านไม่เปิด
ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ
อันนี้ครับ น้องอ้ำ
ฝนก็เท
อ้าว ช่วงผ่านไหมเหรอเนี่ย
หัวใจก็เซเววานะ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม
สวัสดีครับ ดีดีดี
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนมาฝนเต็มสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า
ฮัลโหล ไอ้จอยยังไม่ตื่นเลย ต้านมา
ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย กลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
คุณพร้อมยังครับ สามคนพร้อมยัง พร้อมยัง
รังแกคนเหงา
ถ้าจะบอกว่ายังเจ๊กูกลับไป
แล้วกลับบ้านปะ
ทำไม เมื่อความคิดถึง
ไปดิ
มาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนมาฝนเต็มสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า
ครับ วันนี้นะครับ ผมเพื่อนๆนะครับ ไปกัน น้ำตกไปปูนะครับ การทางจะเป็นยังไงนะเราก็ไปติดตามดีกว่าครับ
ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
นะครับวันนี้นะครับกับนี่ครับเพื่อนๆเรานะที่ไปด้วยกันร่วมทริปนี้นะ นี่ทริปที่3นะฮะไปที่น้ำตกไปปูนนะครับ
พี่บิวว่าไงครับ
พี่บิวกำลังเอาอยู่นะตอนนี้พี่บิวเอาอยู่อะ
ผมไหวครับเอนโซ
เอนโซฮะเอนโซ
จักรยานเติมน้ำมันด้วยไม่รู้เสบียงจะพอหรือเปล่านะฮะ
พี่หมาน พี่หมานไปไหน
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
ตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาถึงนลิศกันแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนลิศนะครับ
รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึง มาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคน
เราไปน้ำตกไปพูนะฮะ
เมื่อฝนเต็มสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า
แต่เราออกทางลึกนะครับ ตอนนี้ถึงกำลังปรับเบาะให้นะฮะรถผู้ชายคนเดียวของกลุ่มนะครับ สองคนลุมนะฮะสองคนลุมตอนนี้สองคนลุม
ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
มีความแขวะกันนิดหน่อยนะฮะ
เฮ้ยทำไมเบ่งมันอย่างเงี้ย แค่นี้นะ
มีความสุขเสมอเวลาอยู่ข้างกันถึงสูงชันทุกวันฟันฝ่าไปแม้ว่าจะแสนนานหรือมันจะแสนไกลยังคงต้องไป ทุกคนล้วนมีหวัง ความรักมีจริงแม้อาจไม่เห็นด้วยตาอยู่รอบๆกายสัมผัสได้ทุกเวลาเพื่อนมีทุกวันพร้อมใจกันฟันฝ่าแม้สิ่งจะอ่อนล้า
โหนี่นะครับ น่าตื่นเต้นมากครับ
หากมิตรภาพเป็นสิ่งที่เห็นด้วยใจอย่าใช้เวลาในสิ่งที่หามากมายหลายคนจะเจอและควรจะเก็บไว้ตราบนานเท่านา
เอาครับรายงานจาก จุดโค้งที่ 3นะครับ ตรงวัด
น
ผักลากนะครับนี่ครับเป็นโค้งที่3นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ติดตามโดยอัศกรนะครับ ผู้ภาคนี่ครับ มาแล้วครับ จักรยานคันที่1ที่ผ่านมา
เป็นเบสิกแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนะครับแล้วก็รออยู่ที่ว่า จากระยะทางเริ่มต้นถึงจุดนี้ก็ประมาณ15 กิโลเมตรนะครับ จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ถึงวัดผักวากนะครับ โดยใช้เส้นทางนานกกกนะครับ ตอนนี้เราก็รอรถจักรยานที่กำลังมานะครับ นะครับโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันเราทั้งหลายนะครับ จะดูเงียบนะครับ อ๋อนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ หมายเลข2ครับหมายเลข2เลี้ยวเข้าร้านครับเลี้ยวเข้าร้าน เลข3เลี้ยวเข้าร้านอีกแล้วครับ
ไม่เคยเก่าสุดๆเลยความรักที่มีเพื่อนกันอย่างนี้นาน
นะครับ พวกมาต่างๆนะครับ พวกที่เข้ารอบมาก็เลี้ยวเข้าร้านครับเลี้ยวเข้าร้าน อ๋อไม่เลี้ยวนั่นๆ ไปทางก่อน
ซื้อน้ำก่อน
เอาละครับนี่ เอาละครับสำหรับ สิ้นสุดการเดินทางนะครับ ก็จะมีผู้ที่ผ่านเข้ามาคนแรก2คนเลยนะครับ เข้าเส้นชัยคนแรก2คนนะครับ คือพี่อุลตร้าแมนคนนี้ กับพี่
เลิฟแบร์ครับเลิฟแบร์
แล้วแต่คนนี้นะครับ2คนเป็นผู้เข้า มาถึงจุดหมายเป็นคนแรกครับ
นี่
เอาละครับ แล้ว3คนนี้ก็ตามติดมารอบหลังนะครับมาถึงน้ำตกแม่พูนนะครับ ที่หมายของเราในทริปที่3ของทริปนี้
มีคนถึงก่อน ไปตามไปกระทืบมัน เราจะได้มาก่อน
มาก่อนเลย นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักคงจะมีคนเพิ่มนะครับจบการรายงานครับ เอานะครับรายงานจากจุดหมายปลายทางของทริปที่3นะครับตอนนี้ เป็นคนที่เข้าถึงจุดหมายเป็นคนที่6นะครับ คนที่6นะครับยินดีนะครับ ดูหน้าไว้นะครับ
คุณเป็นคนที่100
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งแถวน้ำตกแม่พูนนะครับ อันนี้คืออาหารพื้นเมืองของ อำเภอลับแลที่เป็น
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน
ที่ อำเภอลับแลนะครับ
ชาย
แถวน้ำตกแม่พูนนะครับนี่นะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอลับแลนะครับชื่อว่า
ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน
ข้าวผัดผักนะครับ ภายนอกจะเหมือนเป็นแป้งนะครับเป็นแป้งข้าวเหนียว นะครับ
ก็แปลกใจ
มันเป็นข้าวเหนียวแล้วมาคลุกนะครับอร่อยมากครับอร่อยนะถ้าจะกินกับ
ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขา
ซอสพริก หรือซอสมะเขือหอมเลยครับโอเคครับอร่อยครับ
ก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
นะครับ มาแล้วครับ ผู้แข่งขันในทริปที่3นะครับ
ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง
นี่นะครับมาแล้วครับ ถึงน้ำตก แม่พูนแล้วนะครับ
และเงยหน้ามองวันเวลา
นี่ครับ เป็นลำดับที่14 นะครับ
มองหยดน้ำที่มันกระทบตา
14นี่นะครับก็ 15 16 17 18 19ตามลำดับนะครับ
ยังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองถึงตรงนี้
ครับสู้ๆครับ โอ้คนนี้นายแน่มากครับ ตรงไหมครับขึ้นไปเลย หรือจะ
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
อ้าวครับ
อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่
ตอนนี้ ถึงน้ำตกแล้วครับ สมาชิกกลับไปแล้วบางส่วน ตอนนี้เหลือ 9 คน
นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกล
เยอะมากเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะครับ
อ้าวนะครับเข้าสู่รายการชิดชูโชว์นะ
ที่ไหน อยู่แค่นี้ เอ
นี่คือบรรยากาศภายในน้ำตกแม่พูนนะครับนี่เด็กๆกำลังเล่นโอ้นี่ครับมีโดดเชือกนะครับโอ้นี่ครับบรรยากาศน้ำตกเรากลับมาดู
งฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง
เพื่อนๆของทริปเรานะครับนี่ครับผมจะซูมมานี่ครับ
ที่ฉันตามหามาแสน
อันนี้คือเสียเบสครับผู้ก่อตั้ง
ไม่เอากล้องธรรมดามาถ่าย
นาน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเสียกำลังถ่ายรูปนี่ครับพอมากครับพี่เขามีเพลง
อยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ อย่าไปยึดที่มันและเกาะไว้
แต่ละคนก็มีความสุขกับการเล่นน้ำครับ หนาวทั้งนั้นเลย
ก็แค่ร่มเท่านั้น
ดูมีความสุขครับมีความสุข
เท่านั้
ทิ้งท้ายด้วย
น บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจุดตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่า
วิวดีๆ นะครับของน้ำตกแม่พูนะครับผมจะดีครับ นะครับสวยงามนะครับ นะครับสวยงามมากครับน้ำตกแม่พูนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมจะซูมให้โอ้
ง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้
สวยงามครับ โอ้สวยมากครับขอจบการนำเสนอนะครับ